ถ้าเราลืมลูกกุญแจไว้ในห้องนะครับและเราไม่สามารถเปิดประตูห้องได้เพราะว่า ลูกบิดล็อกจากด้านในนั่นเองครับเห็นไหมครับ และหลายๆท่านนะครับเคยประสบปัญหานี้แน่นอนในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาช่วยทุกท่านแก้ปัญหานี้ครับและเราไม่ต้องจ้างใครมาเปิดประตูด้วยนะครับเราใช้วิธีนี้ได้เลยครับโดยการใช้มีดหนึ่งอันนะครับเป็นมีดปลายแหลมและบางๆแบบนี้นะครับเห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นตัวล็อกของลูกบิดไหมครับด้านในเห็นไหมครับ ตัวล็อกตรงนี้นะครับจะล็อกประตูอยู่เราใช้มีดบางๆนะครับเสียบเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับออกมาแล้วครับ และออกได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะคลายล็อกสำหรับลูกบิดนะครับ เห็นไหมครับและลูกกุญแจก็อยู่ด้านในเห็นไหมครับ และต่อไปนะครับเราอย่าลืมลูกกุญแจอีกต่อไปนะครับแต่ถ้าเราลืมลูกกุญแจเราใช้วิธีนี้ได้เลยครับเดี๋ยวไปดูประตูอีกหนึ่งบานนะครับที่เป็นแบบนี้และไม่มีลูกกุญแจแต่ประตูล็อกด้านในเราจะเปิดอย่างไรกันครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับวิธีการเปิดประตูที่ล็อกด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะล็อกประตูบานนี้โดยการกดลูกบิดด้านในนะครับ เมื่อเรากดลูกบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะปิดประตูเข้าไปเลยครับ และดึงไม่ออกเห็นไหมครับ บิดลูกบิดก็ดึงไม่ออกเห็นไหมครับแสดงว่าเมื่อกี้นี้นะครับเราล็อกประตูด้านในและในการล็อกแบบนี้นะครับถ้าเราไม่มีลูกกุญแจหรือเราลืมลูกกุญแจไว้ด้านในห้องนะครับเราจะเปิดได้วิธีแรกเลยครับคือทำแบบนี้ มีดบางๆหนึ่งอันนะครับสอดเข้าไปตรงรูเห็นไหมครับที่เป็นตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะออกหรือเปล่านะครับดันประตูเข้าไปนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ แงะออกมาเลยครับหรือว่างัดออกมาเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับออกได้แน่นอนครับ เห็นไหมครับออกมาแล้วแบบง่ายๆเลยครับและคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องที่ไทย p.channel ได้นะครับเดี๋ยวผมจะคลายล็อกนะครับ และคลิปนี้ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ถ้าเราลืมลูกกุญแจไว้ด้านในเมื่อเราล็อกแล้วนะครับเราไม่สามารถเปิดประตูได้ใช้วิธีนี้ได้เลยครับ ประตูจะออกมาแน่นอนครับ ทำซับอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ออกได้แบบง่ายๆเลยครับ และเราก็คลายลูกบิดด้านในตัวล็อกนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม เราอย่าลืมลูกกุญแจไว้ด้านในนะครับ ถ้าเราลืมลูกกุญแจและเราล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราใช้วิธีนี้เปิดได้เลยครับ